เขาต้องไฟเป
ไม่มีว่ะบ้านฉันไม่มีเปลว่ะ
ไหม แล้วเวลานอนเขานอนกับใคร
ดีแล้วไม่ต้องให้นอนไปเวลาไปไหนลำบาก
ไม่ติด
อืมนอนนอนเตียงกับแม่เขานี่แหละ
เนาะสมัยก่อนให้คนแก่เลี้ยงอยู่บ้านไฟ
ถ้าเกิดไอ้หนังสือเกิดระเบียบ
ใช่
เลี้ยงหลับ
ส่งกลับไปก่อนนะ
เปหยุด
แจกออกแล้ว
ก่อน
ไม่ได้
ออกแล้ว
หนังสือแจ้งว่าอยู่ระหว่างดำเนินการอ่ะ
ตื่น หนูบอกพอเลยนะแม่พอเลยนะ
พี่พาลูกไปเที่ยวพี่ต้องหอบไปแบบพกพา
มั่วกันไปหมดเลย
ติดเป
ปิดเป
จริง
มันยากครับ
หนูเลี้ยงเปสี่เหลี่ยม
หาที่ง่ายๆแต่มันยาก
ไม่เป็น
มันเป
เปแบบโบราณเลย
เออ แต่เขาบอกว่านอนสบายนะเปนั้นน่ะ
พระเห
มันห่อ
โจ้บัตรที่อยู่ไหนนะโจ้พระเห
ดูใน ไม่ใช่
แม่หาหมอเสร็จยังเนี่ย
ไปถ่ายรูปตรงนี้ไปใช้
หาหมอเสร็จแล้วก็กลับเลยเหรอ
ไปตรวจสุขภาพอืมกลับตอนเที่ยงแหละ
แน่ อย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรไม่อยู่ทั้งวันล่ะ
ไม่
ไม่เป็น
เอาหวีไปหวีผมนะ
ไม่ไปเลยเด็กร้องเธอมาทำไมเนี่ย
นึกได้แล้วเพิ่งนึกหน้าได้
มันกลัวน่ะ
ลองเลย
เนาะ
ไม่กลัวเขาเล่นกัน
อันเนี้ยรักเด็กที่สุดของชั้นสามแล้วนะลูก
เนาะ เนาะ หนูกลัวเหรอ
คนเนี้ย
บอกลูกได้ว่าตัว
วางแผนกับนาทีแล้วนาที
ขอโทษนะนี่เล่นนี่เล่นเล่นก่อนพวกคุณอีก
พาลูก นะอ้ำมาหา
จริงเหรอ
อารมณ์ดีนะ
ร้องสิ ร้องเลยเร็วๆ
ลองเลยเร็วๆลองให้ฟังหน่อย
ร้องกันแล้วทีเนี้ย
เอ๊ะ ชอบให้หยอกไง
แบบนี้หน้าออนชันทานะ ทาคิ้ว
ต้องทายอีกเหรอวะ
ทาสิ
ใช่
ทาสิจะได้ดกดก
งงเนาะ
งงงง
นั่งยองนานไม่ได้เลยนี่
เออ
แก่ปะวะ
ใช่หนูก็นั่งยองนั่งคืบ
ใช่ไหม นั่งแบบแป๊บนึงไม่ได้หรอ
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่อยู่ทางนี้หันมา
เขาเห็นแต่คนสวยไงวัน
นี่
เรียกป้าสิลูก
โอ๊ย เรียกป้าคือลูก
มึงยอมรับความจริงวันมึงอย่าอุ้ย
เอ้ย นี่ทางนี้แล้วหันมานี่แล้ว เดี๋ยวของขวัญ อืม
เออเอาดิเอาดิ
ของขวัญอุ้ยอย่าโชว์พุงเดี๋ยวเขาเห็น เขาเห็นพุงน้อยเนี่ย พี่ไผ่ว่าเขาเห็นยัง
เห็นแล้ว
แม่
ทำตาม
ลองทำมือไปมาไปมา
แม่
ถามสิวัน
เดี๋ยวเขาจะมองตามเช็ด
แม่
ไหนวันลองทำสิ
น้ำลายให้หลานหน่อยวัน
ระยะ
เช็ดเสื้อ
ระยะการมองเห็น
ทำไมหนูชอบเล่นน้ำลายทำไมหนูชอบอ้วก
พี่เห็นเด็กแล้วพี่เขียน เลี้ยงมาเยอะ
ใจเด็กกับขี้เกียจ
ขี้เกียจทำไม
ไม่ได้ว่าแบบก็เห็นนั่นแหละคือน้ำลายใส่
เกลียดเลี้ยง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ไหนดูนะเขาจะมองเห็นได้
เห็นอยู่
ไม่ไปอ่ะไม่ตาม
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไปแล้ว
เออทำตาโตๆแล้ว
วันหลานก็ทำตาม
อ๋อ
ทำปากจูแล้วลูก
เออคุยเป็นละ
ทำปากจูสิวัน
หมอเป็นยัง หมอเป็นยัง แต่ลิ้นเขาไม่ขาวนะเขากินนมอย่างเดียวอะ
ใช่
อย่าร้อง เดี๋ยวยักษ์มา
หิวนมก็
อืมอย่าร้องเดี๋ยวยักษ์มา
ลิ้นดีมากเลยนะไม่ขาวไม่เป็นฝ้าเลย
อ๋อเขาใช้ผ้าก๊อซล้วง
อ๋อล้วง
ลงทุก
อาบ
ทุกวัน
วันเลยเหรอ
น้ำใช่ครับหมอเขาเป็นขั้นตอนในการอาบน้ำนะครับ มีอยู่เรื่อยๆมีอยู่บ้างหมายถึงออฟเวลาอื่นนะ
พี่ต้อไปเอานมมาเขาจะร้องแล้ว เดี๋ยวมันเสียงดัง
หิวแล้วนะ
งั้นเหรอ
ใช่
ว่ายังไงคะ ว่ายังไงคะ
คอตั้งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ซบซบซบเหมือนเมื่อกี้
เฮ้ย ทำหน้าง่วงแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ
เออเป็นเด็กที่แปลกชอบไอ้อ้ำ
เออ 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 นะ นะ เฮ้ยคิ้วเลยคิ้วเลย เฮ้ย
เกี่ยว
นะ เนาะนะ เออ ยิ้มเลยเฮ้ย เฮ้ย เออ
ลองตกลงดิ
นะ
ไหนลองดิจะร้องไหม
คุยไหม
ร้องผมพนันเลยว่าร้อง
อ่า จะ
เฮ้ยสงสัยจะเสียพนันไว้รอบนี้ไว้ไม่ร้องเว้ย
นี่โยกแบบนี้ก็ได้ ไอ้โยกแบบนี้ก็ได้นะ ไอ้โยกแบบนี้ก็ได้นะอุ้มนานไม่ไหว โยกแบบนี้ก็ได้นะ โยกแบบนี้ก็ได้นะถูกใจไอ้โยกแบบนี้ก็ได้นะ น้ำมูกติดจมูก โยกแบบนี้ก็ได้นะถูกใจอ๋อชอบโยกแบบนี้เหรอ อ๋อไม่ชอบอยู่นิ่งชอบให้โยกแบบนี้เหรอ ฮะ ชอบให้โยกแบบนี้เหรอ เด็กน้อย เด็กน้อยเลยนี่ น้องชอบให้โยกไม่จับโยกแบบนี้ไม่ชอบอยู่นิ่งๆนะ อ๋อเหรอ ไม่ชอบอยู่นิ่งนะ อืม ชอบจับโยกแบบนี้เหรอเหรอ อ๋อ อืม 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 อืมอยากพูด โอ้อยากพูดนะอืม หนูอยากพูดเหรอ อืมอยากพูดเหรอโอเค อ่ะ เออ อืม ขับรถ ดิ
แล้วก็ เราบวกแบบเรียงตามโค้ดอะแต่ประกันสังคมยังไม่ได้บวก มันหาไม่เจอใบหนึ่งอ่ะ
โอ้นะ
อันเหลืองอ่ะเออ
อ๋อมันน่าจะ
ปนอยู่กันในนั้นใช่ไหม อ๋อ เราก็เลยข้ามไปก่อนมาบวกหัวอื่นก่อน ถึง SDCH
เฮ้ยพาน้องไปดูลูกโป่งเปล่า
ก็เจอ ดูแล้วเมื่อกี้ร้องเออ
อ๋อเหรอ พาตัวแสบมาดูลูกโป่ง เฮ้ยลูกโป่งไงวะ เออน้องขี้ด้วยนะตอนเที่ยงอ่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้แทบจะล้นออกมาดียังไม่ล้น
ปกติไม่ขี้นะปกติขี้ตอนเย็นนะ
ตอนเที่ยงโอ้โหมึงเอ้ยกำมือแน่นเลย
เหรอ แล้วใครเช็ด
ผมนี่แหละครับ
ดีมากอยู่บ้านไม่เช็ด เหม็นขี้ลูก
เปิดพุง ปิดพุงหน่อย ไม่เอาเดี๋ยวท้องขึ้น
โชว์ โชว์ค่ะ
เราดูอย่างเงี้ยดูขาวใช่ไหมเธอ นะ งี่เง่า งี่เง่า
ยายหรือหนู
นะ พ่อมึงอะงี่เง่า พ่อมึงอะงี่เง่ากวงเต็ง นะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
เฮ้ยยายพูดอะไร
ใช่ไหมพ่อมึงอะกวงงี่เง่ากวง
อ่ะ
นะ
ยายพูดอะไร ยายพูดอะไรเหรอ ยายพูดอะไรคะ
อิ่มหรือยังเนี่ย
ยายพูดอะไร
อิ่มแล้วใช่ไหมถึงยิ้มเอา
ทำไม
จะร้องจะร้อง
มันกลัวพี่หรือเปล่า
จะร้อง
มันกลัวพี่อ่ะ
จะร้อง
กลัวเสียงไม่มาหรือเปล่า
จะร้อง
เออ
ตกใจเสียงพี่มาหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ใจเสียงป้ามา อุ๊ยยายมาสิไม่ใช่ป้ามา
ดูเนี่ยเท้ามันเย็นเหมือนเนี่ยมือเดี๋ยวขอจับหน่อย ไม่จับไม่ได้ไง ฮะ ขอจับหน่อย ขอจับหน่อยเท้าเล็กเล็ก เนี่ยเท้าเล็กอ่ะ นี่ เท้าเล็กมากเลย ขอจับเท้าหน่อย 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 ขอจับเท้าหน่อย
เล่นเล่นไป
จับ
แต่ยายก็เหนื่อย
นะเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วจริง
คนเล่นน่ะเหนื่อยเองยังไม่เหนื่อย
ก็ไปคำนวณน้ำหนักได้
นะ หนูไม่เหนื่อยค่ะ
นะนะนะ
สวัสดีครับ
ในอุ้มมาขี้เกียจเมื่อยมือ
ไอ้ยายแกล้งหนูยายแกล้งหนู
ไม่มีแรง ไม่มีแรง
ยายแกล้งหนูเหรอคะ
ยายไม่มีแรงอุ้ม เข้าใจไหม
แกล้งหนูทำไม
เข้าใจป่ะ เนาะ
เอ้ย เ
เออ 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 เนาะ อะไร ไม่อุ้มขี้เกียจอุ้ม ยายขี้เกียจอุ้ม
ยายอุ้มไม่ไหว
ยายไม่ไหวอุ้ม
ยายอุ้มไม่ไหวดูทรง
ยายไม่ไหวอุ้มไม่เอา
ยายอุ้มไม่ไหวแล้ว
ไม่เอา ยายไม่ไหวอุ้มนะ นะไม่เอา ไม่อุ้ม
ยายบอกยายพาไปเที่ยวเมกาหน่อย
นั่น
โอ
อ้าว
้
ยาย
ทำไมยายทำอะไรเนี่ย
ไม่ง่วงนอนแล้วแหละเอากลับบ้านนอน
ยายพาไปเที่ยวเมกาหน่อย
ยายทำอะไรเนี่ยดูสิ
ไปนอนได้แล้ว
ไหนดูสิยายทำอะไรหนู
พาไปนอนได้แล้ว
ยายแกล้งหนูเหรอ
พาไปนอน
ยายแกล้งหนูเหรอคะ ยายแกล้งหนูเหรอคะ
นี่มันเป็นเด็กคนเดียวที่ไม่กลัวไอ้อ้ำนะ
ทำไมอ่ะ
เด็กทุกคนจะกลัวไอ้อ้ำจะไม่ชอบไอ้อ้ำหมดเลยนะมีน้องของขวัญคนเดียวนะไม่กลัวเห็นไอ้อ้ำแล้วยิ้ม
เฮ้ยลูกเรายังเด็กอยู่
เด็กที่นู่นเลยเหรอ
ครับ
ตุ้ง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 
ตุ้ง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 
มึงเปิดมึงเปิดมึงโป๊ะ
ตุ้ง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  ตุ้งตุ้ง มองอะไร ที่นี่ที่ไหนคะที่นี่ที่ไหนคะ ที่นี่ที่ไหนคะ ฮะ ที่นี่ที่ไหนคะ อืม ที่นี่ที่ไหนคะ วันนี้พ่อถ่ายอะไร พ่อถ่ายอะไรคะ
ตาเอ๋
เอามองหายายเหรอ
นี่ยายอยู่นี่ไหน
มองหายาย
นี่ยายอยู่นี่ตาเอ๋เห็นยายหรือเปล่า ไหน เขาเห็นเงาเงาไงเขาเห็นเงาเงาเห็นยายหรือเปล่าไหนอยู่ไหน ยายอยู่นี่ ยายอยู่นี่ตาเอ๋ เห็นไหม เขาเห็นเงาไงเขาเห็นเงาเงา ยายอยู่นี่ตาเอ๋ งงงงงงงนี่ยายอยู่นี่ ตาเอ๋
งงอะลูก
ไหนเห็นเงาแล้วงงง
นั่นใครนะ
ใครวะ
ใครนะ
ใครวะ ใครผู้เฒ่าอะไรมานั่งตรงนี้วะ
โอ้ยน้ำยาย้อยเลยค่ะ
เอาผ้าไหม
นี่อยู่ที่
ไอ้ขวัญ
น้ำยาย้อยนะคะ
ลอยลอย
มันเจ็บน้ำลายย้อย อ่า คนเจ็บน้ำยาย้อยค่ะ
ของขวัญมาแล้วเหรอ
ใช้เอวใช้เอวใช้เอว
ของขวัญมาแล้วเหรอคะ ของขวัญมาแล้วเหรอคะ
อาปากจะกินว้า
เหม็น ฝุ่นหรือเปล่า
เหม็นปลาส้มเหรอจามเลยลูก หมดแรงแล้วลูกกูเหมือนจะหลับแล้ว
หรือง่วง ง่วง ง่วงโอ้ยไปสิ โอ้โห
สายตานะสายตามันน่ากลัวมากเลยส้มกูบอกเลย ลูกเนี่ย
สายตามันพิฆาต
เออ
สายตามันชอบ ไม่รู้ มองหางตาเหรอ
อืม เครื่องอ่ะ